เรื่องอยากเจอผี แต่พอเจอก็ร้องลั่น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง วันนี้ก็มีเรื่องเล่าของบุคคลท่านหนึ่งมาเล่าให้ฟัง เขาเล่าว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นมานานหลายปีแล้วครับ ตอนนั้นผมยังเป็นวัยรุ่นอยู่ประมาณม.ปลายครับ ผมเป็นคนที่เห็นผีบ่อยมาก แต่เพื่อนผมมันไม่เคยเจอผี มันชอบชวนผมไปบ้านร้าง บ้านผีสิงอยู่บ่อย ผมก็ไปด้วย ตอนไปบ้านผีสิงนั้นไม่เจออะไรครับ แต่พอตอนที่กำลังจะกลับเหตุการณ์ก็เกิดขึ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่านด้วยนะครับ เรื่องมีอยู่ว่าตามประสาวัยรุ่นครับ ชอบไปตะลุยบ้านผีสิง โดยปกติผมจะไม่ไป แต่เพื่อนผมจะลากจะดึงให้ไป แต่ผมไม่อยากไป เพราะอะไรนะเหรอ พวกเมืองไม่เจอนี้แต่กูเจอ แต่สุดท้ายผมก็ยอมไปจนได้ ผมจำสถานที่ไม่ได้นะครับ แต่เป็นบ้านคนนี่แหละ เป็นบ้านเดี่ยว ทางเข้าเป็นหญ้ารก เพื่อนๆผมก็ถามว่าเป็นไงเห็นไรไหม ผมก็บอก ยังไม่เห็นไรนะ ตกลงเมืองเอากูมาเป็นเรดาร์ใช่ไหม ถ้าเมืองเห็นไรเนี่ย อย่าบอกพวกกูนะกูกลัว เฮ้อ งั้นพวกเมืองกลับเถอะ กลัวแล้วมาทำไมวะ ทุกคนต่างก็เดินกันตรงไปที่บ้านหลังนั้นครับ มุม บรรยากาศวังเวง น่าโดนผีหลอกมากครับ แต่สำหรับคนโตมากับผีอย่างผม แค่นี้ยังอ่อน 555 ปากดีครับ จริงๆก็เริ่มกลัว พอถึงหน้าบ้าน โหสภาพไม่น่าโดนหลอกแล้วครับ น่าโดนปล้นมากกว่า สีสเปรย์เต็มบ้านไปหมด ผมบอกไม่มีผีแล้วล่ะ พวกมันก็ถามทำไมอ่ะ ผมบอกถ้ามีคนมันจะมาฉีดสเปรย์อะไรกันเต็มบ้านขนาดนี้ แล้วก็เดินนำเข้าไป เพื่อนๆประมาณ4คนก็เดินกอดกันกลมเข้าบ้าน พวกเมืองแมนมากๆ ขอคิดถาพระตามนะครับ บรรยากาศวังเวงเงียบสงัด มีเสียงอะไรลอดเข้ามาทีก็สะดุ้งกันที ขนาดผมเหยียบกระเบื้องดังก๊อบเนี่ยมันยังร้องกันเลย ผมเดินทั่วบ้านไม่เจออะไรเลยครับ พอออกมาพวกเพื่อนผมก็โหย มันว่าน่ากลัวสุดๆอ่ะเหรอ อ๋อ พอจะขึ้นรถเท่านั้นแหละ ผมยืนนิ่งเลยครับ เพื่อนๆก็เดินไปที่รถกัน ผมก็บอกหยุด หยุดก่อน เฮ้ย เพื่อนผมก็ถามมีอะไร ผมบอกกลับมานี่ มันก็เดินกลับมากัน ผมบอกให้มองไปที่รถดีๆ มันก็มองกัน มันก็บอกมีอะไรวะ ไม่เห็นมีอะไรเลย แต่สิ่งที่ผมเห็นคือ มีคนนั่งอยู่บนหลังคารถ เป็นผู้ชายวัยรุ่น น่าจะ 18-19 แต่งตัวแว้นๆ นั่งนิ่งๆเลยครับ ผมบอกเพื่อนว่า เมืองจ้องดีๆสิ มันก็บอกว่าเมืองเห็นไรบอกมาเลยดีกว่า ผมบอกไม่เอา อยากให้พวกเมืองเจอเอง ผมก็คิดในใจบอกผีแว้นคนนั้นว่าเพื่อนผมอยากเจอ พอจะช่วยได้ไหม สิ้นคำปุ๊บเพื่อนผมคนหนึ่งร้องลั่นเลยครับเฮ้ยเหย่ เฮ้ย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 แล้วก็พยายามจะวิ่งผมบอกอย่าวิ่งวิ่งเฮ้ยไปจับตัวมันไว้อย่าให้มันวิ่ง เพื่อนผมถามทำไมอ่ะถ้าวิ่งผีมันจะไล่กวดเหรอ ผมบอกผีนะไม่ใช่หมาจะบ้าเหรอที่ไม่ให้วิ่งเพราะกลัวล้มไปฟาดอะไรเข้าแค่นั้นแหละ พวกเพื่อนๆผมก็ไปถามไอ้คนที่ร้องว่าเมืองเป็นไรเห็นไรบอกมามันบอกมันเห็นเงาดำๆเป็นรูปคนนั่งอยู่บนหลังคารถกูกลัวไม่ไหวแล้วกลับเถอะเถอะไม่เอาแล้ว ผมก็บอกใจเย็นๆก็พวกเองอยากเจอไม่ใช่รา อุ้ยเอาใจยากจริงเอาแล้วเองอีก3คนอยากเจอเหมือนมันไหม ไม่เอาและกลับเหอะกูหลอนและก็กลับกัน ผมก็บอกให้พวกมันไปทำบุญให้ผีแว้นด้วยผมก็ไม่รู้เขาเป็นอะไรตายเพราะผมไม่อยากยุ่งกรรมใครกรรมมัน สรุปไปบ้านผีสิงไม่เจอผีแต่เจอผีเร่ร่อนที่ถนนแทนก็จบไปแล้วนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังกันจนจบด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ